สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท Property Advantage จะพาไปชมที่ดินพร้อมต้นสักแปลงใหญ่นะคะ มีขนาดพื้นที่ ห้าสิบสอง ไร่ เก้าสิบเก้า ตารางวาค่ะ มีขนาดหน้ากว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เมตร ลึก หกร้อยสามสิบแปด เมตรค่ะ อยู่ติดถนนทั้งสองด้านเลยนะคะ ด้านหน้าแปลงและหลังแปลงค่ะ เหมาะสำหรับทำธุรกิจรีสอร์ทนะคะ หรือทำโครงการบ้านจัดสรร หรือจะทำการเกษตรก็ได้ค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบล KhaoSai นะคะ อำเภอ Tub Khlo จังหวัดพิจิตรค่ะ ที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ที่ดินอยู่ในเขตพื้นที่โซนสีเขียวนะคะ เป็นประเภทชนบทและเกษตรกรรมค่ะ ที่ดินพร้อมต้นสักเจ้าของเคยตัดขายไปรอบแรกทำเงินได้ล้านกว่าบาทเลยนะคะ สภาพแวดล้อมรอบข้างก็ดีค่ะ อยู่ใกล้สวนน้ำมอนเทเร่พาร์ครีสอร์ทนะคะ การเดินทางก็ยังสะดวกนะคะ อยู่ใกล้แหล่งชุมชน ห่างจากถนน KhaoSai สากเหล็กเพียง สองจุดหนึ่ง กิโลเมตรค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าเข้าถึงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับราคาขายปรับลดลงมาเหลือเพียง หก ล้านบาทนะคะ คิดเป็น สองร้อยแปดสิบเจ็ด บาทต่อตารางวาค่ะ ลดราคาลงมาจากเดิม สิบ ล้านบาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจทักหาเราตามเบอร์ในคลิปได้เลยค่ะ